โอเค สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ไปที่สวนกระต่ายกันนะครับ
เราจะมาพาเพื่อนๆมาดูสัตว์กันเนาะ เราจะพาไปดูมีอะไรบ้าง มีกระต่าย มีแพะ แล้วข้างหลังคืออะไรอ่ะ ข้างหลัง เนี่ยข้างหลังหุ่นยนต์อ่ะ นี่หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ถือธงชาติ
บับเบิลบีใช่ไหม
ฮะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
คือบับเบิลบีใช่ไหม
ใช่ใช่คือขาวเสาเลย
นี่ วันนี้เรามาที่บ้านไร่รัตนะ ใช่ไหมเป็นต่อ
เอ้ย
ไป
เสาเลย
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ข้างในกันเนาะ
จะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ข้างในกันเนาะมา
โอ้หุ่นยนต์ตัวใหญ่มากเลย ไปต่อชอบหุ่นยนต์ตัวนี้ไหม ชอบหรือเปล่า
ชอบ โอเค
โอเคไปเลย
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับ
ไปเลยเราจะพาเพื่อนๆไป นี่คืออะไรนี่นี่คืออะไรโอ้มีน้ำตกด้วยนะ
อ๋อตอนนี้ก็มันมีปลาด้วยนะครับผม ปลาอยู่ในนั้น
นั่นมันปลาอะไรอ่ะ เห็นไหม
ปลาทอง
เห็นปลาไหม
ปลาทอง
ด้วย
แล้วก็ต่อไป ก็ไปดู
อ่ะไปพาเพื่อนๆเดินไป
สนามเด็กเล่นกันนะครับ สนามเด็กเล่นนี่อันนี้ คือสนามเด็กเล่นนะครับ ให้เด็กๆเล่น มา
โอ้ที่นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยนะ
ตอนนี้แล้วก็ ขึ้น ไปบน แล้วต่อไปก็สไลด์
สไลเดอร์เลย โอ้
แล้วต่อไปชิงช้าสวรรค์
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนๆเลย
เพื่อนๆไม่มาเล่น
วันนี้ เงียบเหงามาก เป็นต่อมาแบบ exclusive นี่คืออะไรนี่
รถบึ้นบึ้น
โอ้ มันคือรถอะไรหยอดเหรียญด้วยใช่ไหม
เด็ก
มันหยอดเหรียญได้หรือเปล่าเนี่ย
บึ้นบึ้นบึ้น
โอ้มันหยอดไม่ได้
นี่รถบึ้นบึ้นบึ้น และต่อไปก็คือ เครื่องบินกันนะครับ
มีเครื่องบินด้วย ไหนมันมีที่หยอดเหรียญด้วยนี่
นี่
มีที่หยอดเหรียญ แต่มันหยอดไม่ได้อ่ะเป็นต่อ
ตรงนี้ นี่ขับรถ แล้วก็ เราไปได้แล้วขับเครื่องบิน
อ่ะขับเครื่องบินสิ โอ้โหคุณ เออ
แรกนี่อันแรกก็คือ
มีใบพัดด้วย ไป เราพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ดีกว่าเดี๋ยวเราเสียเวลาเยอะแล้วไปพาเพื่อนไปดูสัตว์เร็ว
โอเค
เลย
เราจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงกันนะครับ
เราจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ โอ้
มีลูกแกะด้วย ตรงนี้ก็มีลูกแกะแล้วก็มีกระต่ายด้วย
เดี๋ยวเรามาซื้อก่อนสิ
ซื้อของ
ซื้ออะไรต่อจะซื้ออะไรบ้าง
แครอท
มีแครอทใช่ไหม อ๋อจ่ายตังค์ โอ้ยจะเอาไปหมดสิ นับไปสิกี่บาท ถามหน่อย ถามป้าก่อนกี่บาทครับ10
กี่บาท
บาทก็10 บาทได้10 บาทกี่เหรียญ
หนึ่ง
1 เหรียญก็พอแล้ว เหรียญ10 บาทไง
ไหน
อ่ะนี่นะนั่นแหละ10 บาท ไปเลย พอแล้วไม่มีตังค์ทอนละ ดูสิ
โอ้ย
เอ๊ะ ให้ตัวนี้ด้วย
นั่นไงเด็กๆมาแล้ว
เพื่อนๆมาแล้วไม่ใช่เด็ก
เด็กก็คือเพื่อน
ๆนี่ไง
เข้ามาแล้ว ก็ เปื้อ
อะไรนะนี่ดู
นี่
เร็ว
นี่
นี่มันแกะนี่แกะ
ได้เสียเวลาเสียเวลา
โอ้โห
นี่คือเด็ก แบ่งให้คนละอันก็ได้ ไม่ต้องแยกกัน
ให้ตัวนู้นด้วยให้ตัวนู้นด้วยสิ เห็นไหมให้ตัวนู้นด้วย นู่นเห็นไหมตัวนู้นมันก็อยากกินเหมือนกันเร็วๆให้ เออ
เฮ้ย ไม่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 ให้ไม่ให้ เราไม่ให้ไม่ให้ เพื่อนตัวนี้
ให้ทุกตัวเร็วๆให้ครบทุกตัวสงสารมัน นี่
โอ้
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ผมจะไปซื้อใหม่ใช่ไหมมาเอาตังค์กับพ่อก่อนสิ ยังไง
ฮะ ตั้งอะไรอีก
ไปซื้อ10 บาทนั่นแหละ
เอาอีกทั้งสองอ่ะ อุ้ย
โอ้ดูสิมันหิวเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นต่อตัวนี้มันก็หิวด้วยเนี่ยมาให้ตัวนี้ด้วย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาให้ตัวนี้ด้วย โอ้ดู
อ่ะ ครบทุกตัวแล้ว
หมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมด
เพราะว่าเราพาเพื่อนๆ ไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าเนาะ พอละเอาแก้ววางไว้
พอละ
ไหนเราจะไปดูอะไรกันต่อ บอกเพื่อนๆด้วยสิ
ไปดูที่ สระตรงนู้นนะคะ
โอ้ข้ามสะพานเราจะข้ามสะพานเราไปดูอะไรกันต่อเนาะ
เราไปข้ามสะพานตรงนู้นกันนะครับ แล้วก็เจอกับอะไรอีก ที่มันและตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ที่
ตรงอะไร
ให้อาหารไง
ไป
แล้วก็ พาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับ
คืออะไร
ตรงนี้มีที่เล่นเกมเฮ้ยตรงนี้ก็มีที่นั่ง
อ๋อ มีที่เล่นเกมด้วย
และตรงนี้ มีที่นั่ง และตรงนี้ก็ด้วยมีที่เล่นเกม ขับรถด้วย
โอ้ มีที่เล่นเกมด้วยเหรอ
ใช่
มันเล่นได้ด้วยเหรอ
ใช่
ยังเล่นได้อยู่แล้วเนี่ย
และตอนนี้ก็
เอาไปต่อจะขับรถใช่ไหมขับดู
เดี๋ยว ปึ้ง
<laughs> ขับได้อยู่เหรอ
ยังไม่มีเลยนะ
อันนี้มันตู้เกมเก่านี่ใช่ไหม
ฮะ ไอ
ไปเพราะว่าเราไปดูสัตว์กันต่อดีกว่าปะ ไปเร็วพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ดีกว่า
โอเค
ไปเลยพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ดีกว่า
อันนี้ที่
อะไรนั่นมันม้าโยก
ไม้
<laughs> อืมทำอะไรอ่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยว
และต่อไปเรียกว่าคือเกมอันนี้ และต่อไปนี้ก็จะไปดูกวางและม้าด้วยนะครับ
อ่ะไปเลย
และดูตรงนู้นสิทางม้า
ไปเลย
โอเคไปเลย นี่มันไม้ไผ่นี่นา และก็เลยมันมีม้าโยกด้วยอีกนี้อันนี้
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
แล้วจะ นี่ที่มีที่ข้างตรงนี้หินด้วย หินสะพาน ตรงนั้นเราไปดูแล้วนะครับนี่หินไม้ หรือลำไม้สะพาน อันตรงนี้คือชิงช้าสวรรค์ที่มันต่อ
โอ้ ชิงช้าเนี่ยไปโยกชิงช้าให้เพื่อนเขาดูหน่อยสิ
ก็ได้
โอ้เป็นต่อโยกชิงช้าด้วย
วันนี้ก็จะไปดูสัตว์กันต่อกันนะครับ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเสียเวลาเยอะละ
โอเค ตรงนี้มีดอกบัวด้วยและตรงนี้
ข้างทางเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดอกบัวด้วยสิ
ว้าว
ดูสิโอ้ นี่ดอกบัว
ดอกบัวอันใหญ่
นี่ดอกบัวแบบใหญ่เลยนี่ต่อ
ใช่
โอ้
เราตรงนี้ก็เราไปข้ามดอกบัวอันนี้นะครับ ถ้าข้ามไปลองดูนะครับ
นี่เราเมื่อไหร่เราจะถึงม้าเนี่ยมาพาเพื่อนๆมาดูแต่ดอกบัวเนี่ย
แล้วก็
อ๋อมีถ่ายมุมถ่ายภาพด้วย มีว่าวด้วยใช่ไหม
มีว่าวด้วยแต่ตรงนู้นมีว่าวฉีกตรงนู้น
ไหน
ว่าวไทยกับว่าวอันนี้ด้วย
รอไหน
ว่าวทั้งสองอัน
โอ้นั่นไงว่าว มันเสียดาย
แต่มัน
มันไม่มีลมเนาะใช่ไหม
สีได้เสียได้เลย
นี่ อ๋อ
โอเค และต่อ
นู่นคอกม้าเราจะไปที่คอกม้าคอกม้าอยู่นู่น
ใช่
นั่นไงม้า
มา
มาเร็ว เราจะไปทางนี้กันย้อนกลับไปทางเดิม ข้ามสะพานกัน
ข้ามสะพานเสร็จแล้วแล้วก็ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยแล้วก็ตรงนี้มีชิงช้าตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ
ถึงหรือยังเนี่ยม้าทำไมเรายังกว่าจะถึงเนี่ย
โอ้ใกล้จะถึงแล้ว
เพื่อนๆเขาอยากดูม้าละ
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ตอนนี้ม้ากำลังให้อาหารอยู่เลย เอากล้วย
ถามคุณยายก่อนสิคุณยายมาเชื่อไอ้หญ้ากี่บาทครับถามก่อน <laughs> นี่ซื้อหญ้าไปให้ม้า นี่หญ้า อ่ะนี่เอาตังค์กับพ่อ
แล้วก็เลยเอากล้วยไปให้
นี่ตังค์
กวาง ฮะ
นี่เลย
ฮะ
ตังค์เลย อ่ะ
เป็นต่อก็เอากล้วย
เอากล้วยได้กระจายอีก กล้วย
ให้
ให้กวางญาติให้กวางได้ให้ม้าได้ลูก
อ่ะ
เอากล้วยด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเอากล้วยด้วยก็จ่ายไปอีก10 บาทนั่นแหละไอ้10 บาทนั่นนะ
20 บาท
อ๋อ
เขาว่ากล้วย20 บาทค่ะ
อ๋อกล้วย20เอาให้อ่ะ ให้คุณยายอีก10 บาทเอาไปอีก10 บาท นี่เอาไป
10 บาทกับ20 บาทอันเดียวกัน
เท่าไหร่คะ
20 บาท
เอากล้วยด้วยมาเอาไปให้ม้าก่อน
เอ้ย ก็ ดีนะครับ เป็นต่ออย่าขี่ม้าน่ะได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยตรงนู้นเขาอะไรกันนะ
เร็ว
และดูตรงนู้นสิเห็นไหม
เห็นอะไรอ่ะ มีอะไร
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยกินเยอะ นี่พ่อเห็นไหม
ไหน
สีขาวไง
สีขาวคือ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อน้ำหมา นั่นมันหมานะเห็นไหมนะ จะเข้าไปหาหมาทำไมเรา มาให้ อาหารม้านี่มานี่มานี่
นี่
เร็วเร็วมาทางนี้
ดูสิเรามีให้
เดี๋ยว เราต้องแกะออกแกะออกนี่ไปต่อนี่แกะตรงนี้ แกะมันออกแกะหญ้าออก เออ เอาแบ่งให้ย่า น่ะเห็นไหม มันจะกัดมือเป็นต่อนะ ค่อยๆให้แบ่งออกแบ่งออกทีละนิด นั่นแหละ ป้อนแล้วก็มือออก มันจะกัดมือ
นี่ ตรงนี้สิตรงนี้ตรงน
เอามืออี้อก เอาให้หมดเลยให้หมดกำทั้งกำเลย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
กวาง ก็ไปให้กวางกันนะครับ
ไปเลย ไปเลย
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นข้างบนก่อนนะครับ บนนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดด้วยนะครับ แล้ว ก็ นี่เห็นไหมครับ เด็กๆขี่ม้า ตรงที่ตรงนี้
นี่ใช่ไหม
ที่มีป้ายที่เด็กๆขี่ม้าเนี่ย
จะเป็นต่ออยากขี่เหรอ เดี๋ยวค่อยขี่มันไม่มีคนอยู่ไง ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เห็นไหมเราขึ้นขี่ไม่ได้ เรามาให้อาหารกวางดีกว่า เราให้ข้างล่างไหมให้ข้างล่างดีกว่า
ไม่ได้นะครับ
เอาไปขึ้นให้ข้างบนก็ได้
และให้ข้างบนเดี๋ยวเอากวางจะกัด
เอามา มานี่อย่าขึ้นไป
และตอนนี้ก็มีหงส์อยู่ตรงนี้
มาแล้วกวางหายไปไหนหมดแล้ว
ตรงโน้นนะครับ
ไม่มีเลย เรามาเรียกกวางก่อนสิ
กวาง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 ว้าวว้าวว้าวเอ้าทำไม
นี่ก็เรียกกวางแบบนั้นนะ ไหนเรียกใหม่สิเรียกกวาง
กวาง กวาง อ่ะ
ตายแล้วมันไม่มาเลย
อ๋อ เราไปให้ในข้างบนกันดีกว่านะครับ เรียกกวางเดี๋ยวไป บนไม้นะ ให้กวางมันอยู่บน
ไหนอ่ะ
เอ๊ะ
ไหนกวางกวางหายไปไหนอุ้ยไปตรงนู้นไง เดี๋ยวไปอีก นี่ไง โอ้
ถึงไหม
นี่
ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหม
ไหนละกวางอยู่ข้างล่าง โอ้
เราตอนนี้ก็เราขึ้นไปสูงมากกันนะครับ เพราะว่ามันมีลูก
ต่อนี่พ่อรู้แล้ว เราล่อมันมาตรงนี้ ล่อมาล่อมานี่มันมาจะตามมาเรามาแล้ว มาเร็วมาเร็ว มานี่เดินมาทางนี้ต่อมามันมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกวางมันตามมาแล้ว
ข้าม
มา
ว่า
นี่มาทางนี้มาทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เอา
ทำไมอ่ะ
กวาง อุ้ยมันข้ามมาแล้วเดี๋ยว นั่นไง
มาเลย
มาเร็วทางนี้มาทางนี้ เป็นต่อระวังชน นี่เห็นไหมมันตามเรามาแล้วมา
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาไปทางนู้นไปเดินไปเดินไป นี่
มาเลย
ตามมาแล้วมันตามมาแล้วไปเลยไปเลยนู่นไปตรงนู้นไปตรงนู้น <laughs>
ชื่อมัน
นี่มาตรงนี้นี่ไง โอเคนี่แหละให้ตรงนี้แหละ
อ้อเราลอกกันนี่นะครับ วิ่ง นั่นไงกวางก็ตามมาด้วย
มาตัวเดียวเอง ก็ให้กินตัวเดียวนี่แหละ
ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6แล้วตัว7ตัว8ตัว9ตัว10
เร็วหน่อยสิมันหิวนะเห็นไหมนะ มาละมาอีกตัวหนึ่งละ เอาให้เร็วๆนี่เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยกวางมันหิวกวางมันหิว ดูดูดูอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่
เร็วเร็ว นั่น
ตีเลย กวางได้อะไรเราไปว่าตีลังกาเนี่ย
เร็วหน่อยสิ เดี๋ยวกวางมันหิวนะ เห็นไหม
พี่ต่อย
เห็นไหมเพื่อนมันก็มาอีกแล้ว
3ตัวเลย กินทั้งสอง
เอายื่นลงมาอีกสิ ยื่นลงมาอีก
ทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้า นั่นไงเจ้าหน้าที่มาแล้ว
<laughs> เออนั่นแหละเร็วเร็วเร็วรีบป้อน
พี่ป้อนเดี๋ยวก็จะได้ขี่ม้าแล้วใช่ไหม
เร็วๆกวางหิวมากเลยเห็นไหมนะ นี่เห็นไหม
หิว
กวางมันหิว เร็ว
ทั้งสามตัวกำลังจะเริ่มหิวแล้ว
ใช่
โอเค
โอ้ เห็นไหมกวางมันหิวเห็นไหมน่ะ เห็นไหมเห็นไหม เร็วกวางมันหิวนะต่อ
โอเคแบ่งให้คนละอันทั้งสองอันแล้วกัน
เอาไปตรงนู้นสิตรงนู้นตรงนู้น
จะตรงนี้
ให้ตัวนั้นด้วยให้ตัวนั้นด้วย
ไม่ใช่ นั่นของเพื่อนนะเฮ้ย ว้าหล่นไปแล้ว
ดูมาหลายตัวเลย นี่ มีตัวนี้อีก เห็นไหม เอาป้อนป้อนเร็วๆ โอ้โหมันสู้กัน เห็นไหม โอ้มันแย่งอาหารกันเห็นไหมไปต่อ
โอ้
หมดหรือยังเหลือกี่อัน
เก็บตัวเลย
กี่อัน
เตรียมตัวพร้อมที่จะเคารพธงชาติ
สนุกไหมวันนี้
สนุก
วันนี้เรามาป้อนอาหารกวางกันใช่ไหม
และตอนนี้ก็คุณเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วตรงนู้นนะครับ
หมดแล้วพอแล้วนี่ดูกวาง โอ้อาหารหมดแล้วเอาบ๊ายบายไปต่อบ๊ายบายกวางหน่อยสิ
บายบาย
มานี่ก่อน
บาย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 นะ
อ่ะบอก เป็นต่อบอกเพื่อนๆหน่อยวันนี้เราจะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ
ลากันไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โอ้ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมต่อ เป็นยังไงบ้างนั่งบนหลังม้าน่ะ เป็นต่อ ตื่นเต้นไหม เอาหมดรอบแล้วเหรอ <laughs> หมดรอบแล้ว
รอบจบแล้ว
เป็นไงบ้างนั่งบนหลังม้า
สนุก
สนุกมากเลยนะ ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราเอาตังค์ไปจ่ายละ ไปเอาตังค์ไปจ่ายคุณป้าเดี๋ยวอ่ะ
อืม ต้อง
จ่ายตังค์ จ่ายตังค่าขี่ม้าไง
อันนี้ใช่ไหม
นี่เอาไปอันนี้อ่ะ อันนี้
นี่ก็ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว ไปอีกแบงค์หนึ่ง ไป50 บาทไปจ่ายตังค์คุณป้านะ <coughs> มาทางนี้สิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายคุณยายไป บาย ไปกลับบ้านเราแล้ว <laughs>